นิทานเรื่อง ขาวกับดำ นิทานเรื่องนี้เล่าต่อกันมานานแล้ว มีเศรษฐีคนหนึ่งชอบใจลูกสาวชาวนาผู้ยากไร้คนหนึ่ง เขาเชิญชวนชาวนากับลูกสาวไปที่สวน ในคฤหาสน์ของเขานั้นเต็มไปด้วยกรวดกว้างใหญ่ที่มีแต่กรวดสีขาวกับสีดำ เศรษฐีบอกชาวนาว่า
ท่านเป็นหนี้ข้าจำนวนหนึ่ง แต่หากท่านยกลูกสาวให้ข้า ข้าจะยกหนี้สินให้ทั้งหมด
ชาวนาไม่ตกลง เศรษฐีจึงบอกว่า
ถ้าเช่นนั้น เรามาพนันกันดีไหม ข้าจะหยิบกรวดสองก้อนขึ้นมาใส่ในถุงผ้าใบนี้ ให้ลูกสาวของเจ้าหยิบก้อนกรวดก้อนหนึ่งจากถุงนี้ หากนางหยิบได้ก้อนสีขาว ข้าจะยกหนี้สินให้ท่าน และนางไม่ต้องแต่งงานกับข้า แต่หากนางหยิบได้ก้อนสีดำ นางต้องแต่งงานกับข้า และแน่นอนว่าข้าก็จะยกหนี้ให้ท่านด้วย
ชาวนาเป็นอันตกลง เศรษฐีจึงหยิบกรวดสองก้อนใส่ในถุงผ้า ทันใดนั้นเอง หญิงสาวเหลือบไปเห็นว่า กรวดทั้งสองก้อนนั้นเป็นสีดำ เธอจะทำอย่างไร หากเธอไม่เปิดเผยความจริง ก็จะต้องแต่งงานกับเศรษฐีขี้โกงผู้นี้ หากเธอเปิดเผยความจริง เศรษฐีก็จะย่อมเสียหน้าและยกเลิกเกมนี้เป็นแน่แท้ แต่บิดาของเธอก็จะยังคงเป็นหนี้เศรษฐีต่อไปอีกนานแสนนาน เมื่อเธอนึกได้เช่นนั้น ลูกสาวชาวนาจึงเอื้อมมือไปหยิบกรวดขึ้นมาหนึ่งก้อน พลันเธอปล่อยกรวดให้ล่วงหล่นลงสู่พื้น กลืนหายไปในกรวดสีดำและสีขาวในสวนนั้นเธอมองหน้าเศรษฐีแล้วเอ่ยว่า ขออภัยค่ะ ขออภัยที่ข้าพลั้งเผลอปล่อยกรวดร่วงหล่น แต่ไม่เป็นไรนะเจ้าคะ ในเมื่อท่านใส่กรวดสีขาวกับสีดำอย่างละหนึ่งก้อนลงในถุงนี้ ดังนั้นเมื่อเราเปิดถุงออกดู กรวดก้อนที่เหลือ ก็จะย่อมรู้ทันทีว่ากรวดที่หยิบเข้าไปเมื่อครู่นี้เป็นสีอะไร โอ้ย ที่ก้นถุงเป็นสีดำเจ้าค่ะ ดังนั้นกรวดที่ข้าทำตกก็จะย่อมเป็นสีขาวเจ้าค่ะ ชาวนาพ้นสภาพลูกหนี้ และลูกสาวไม่ต้องแต่งงานกับเศรษฐีขี้โกงผู้นั้น เราส่วนใหญ่ถูกสอนมาให้มองปัญหาเป็นแบบสีดำกับสีขาว แต่ไม่ใช่ทุกปัญหา สามารถแก้ไขได้อย่างดำกับขาวเสมอไป ในทางตรงกันข้าม หากเรามองต่างมุม จะพบหนทางการแก้ปัญหา มีมากกว่าหนึ่งทางเสมอ และการยืดหยุ่นพลิกแพลงไปตามสถานการณ์ เป็นวิธีการหนึ่งโลกไม่มีสีดำกับสีขาวเสมอไปค่ะ